นี่อยู่หน้าห้างที่มาเมื่อวานนะครับแถวแถวที่ผมบอกว่าคล้ายๆย่านสยาม ตอนนี้กำลัง หาที่ทานข้าวกันนะครับยังไม่รู้จะทานกันตรงไหน แล้วก็พอดีเพื่อนไปซื้อเป็ดปักกิ่งย่างมาให้ เป็ดปักกิ่งย่างนะครับผมกำลังรอทานอยู่ครับ เอาละครับอยู่ที่ร้านอาหารกันแล้วนะครับ ตอนนี้ร้อนมากครับเดินมาไกลครับแบกกระเป๋าเยอะด้วยเหมือนเดิมนะครับกระเป๋าผม3 ใบ นะฮะแล้วก็มีแถมของเพื่อนด้วยอีก1 ใบนะครับแบกคนเดียวนะครับแบกคนเดียวเดินมาประมาณ2 กิโลครับ ได้ดื่มน้ำแล้วแล้วก็ตอนนี้เพื่อนซื้อมาฝากครับ เป็ดปักกิ่งเป็ดย่างเป็ดปักกิ่งย่างครับ ที่นี่เขาเรียกเป่ยจิงข่าวยาครับแต่เขาห่อมาลักษณะคล้ายๆปอเปี๊ยะเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู จะเป็นเป็ดปักกิ่งย่างอยู่ข้างในนะครับห่อมากับน่าจะเป็นแป้งคล้ายๆแป้งปอเปี๊ยะแป้งเกี๊ยวประมาณนี้ เดี๋ยวลองทานกันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าสู่กันฟังนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะลองทานให้ดูกันว่าเป็นยังไง เพื่อนบอกว่าไม่อร่อยครับเหมือนเขาแบบทำไว้นานแล้วห่อไว้นานแล้วไงครับ ผมว่าก็พอได้ครับแต่ไม่ถึงกับอร่อย คือซื้อร้านข้างทางครับไม่ได้ซื้อร้านแบบร้านดีๆก็ พอได้ครับแต่ว่า อย่าซื้อเลยดีกว่าหาร้านดีๆกินไปเลยดีกว่านะครับว่างั้น นะฮะหลังจากเมื่อกี้พลาดมาจากเป็ดปักกิ่งนะครับ ไปจริงเขายาพลาดนะครับ แป้งนี่แข็งมากครับทานไม่หมดก็ยังของต่อเนื่องกับเป็ดย่างนะครับ บะหมี่เป็ดย่างนะครับ เขายาเหมือนกันเขายาเมี่ยน นะฮะ ก็มีกับเครื่องเคียงเป็นผัดผักดอกกระหล่ำเหมือนบ้านเราเลยอันนี้พอใช้ได้อยู่ที่ลองแล้ว แล้วก็เป็นเส้น ไม่มีรสชาติแต่เป็นรสชาติของพริกนะครับ อันนี้ก็ลอง3 อย่างนี่บะหมี่เป็ดเพิ่งจะมาครับ เดี๋ยวทานกันเลย ครับ ทานหมดเรียบร้อยครับลืมบอกไปเมื่อคืนที่ผมไปทานซีฟู้ด ถ่ายทำแบบอยู่แล้วแบตกล้องหมดไปยังไม่ได้สรุปค่าเสียหายเมื่อคืน ประมาณ310หยวนหรือ315หยวนเนี่ยครับแล้วก็พอดีจ่ายไป320เป็นทิปเข้าไปเลยไม่เอาเงินทอน ก็เมื่อคืนอาหารเมื่อคืนอร่อยครับถือว่าดีเลยแล้วก็วันนี้มาที่สั่งไปนี่76หยวนนะครับ ก็ถือว่ามีใช้ได้ครับเป็ดย่างในหมี่นี่ก็เหนียวนุ่มหนึบใช้ได้ครับใช้ดีเลยครับนะครับมาดูกันว่า นะฮะก็ให้เยอะครับให้เยอะครับทานไม่หมดทานไม่หมดจริงครับอิ่มซะก่อนนะครับ ก็เหลืออย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ เมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับ เป็ดย่างตามข้างทางนะที่เขาขายแล้วเขาห่อมากับแป้งเกี๊ยวเนี่ยครับขายตามข้างทางร้านเล็กๆนะครับ บอกคำเดียวว่าอย่าซื้อครับอย่าทานครับ อย่าพลาดเหมือนผมครับพลาดมาแล้วครับไม่ได้เรื่องเลยครับ ไปหาทานตามร้านใหญ่ๆที่เรามานั่งห่อเองดีกว่านะครับเขาว่ากันอย่างนั้นเดี๋ยวจะหาโอกาสแล้วไปลองทานแล้วเดี๋ยวนำมาให้ชมกันนะครับ กำลังไปลงรถไฟใต้ดินนะครับของ Shenzhen นะครับ นี่เป็นครั้งที่2ที่ได้ลองลงใต้ดินดู รถไฟใต้ดินที่นี่นะครับต้องผ่านขั้นตอนการเช็คกระเป๋าทุกคนนะครับ ผ่านขั้นตอนการตรวจกระเป๋านะครับงัดเป้ขึ้นงัดเป้ลง เอาเป้ขึ้นเอาเป้ลงนะครับผ่านยังกับสนามบินนะครับเห็นสนามบินนะครับต้องผ่านช่องทางตรวจกระเป๋า ทุกคนเลยนะครับมีกระเป๋ามีของก็ต้องเข้าเครื่องสแกนนะครับ เดี๋ยวแอบถ่ายให้ดูนะครับไม่แน่ใจว่าถ่ายได้หรือเปล่า นี่นะครับต้องผ่านขั้นตอนการตรวจกระเป๋าก่อนเข้าสถานีทุกสถานีเลยนะครับ ตอนนี้ก็รอซื้อตั๋วครับผม นี่ครับตู้ขายตั๋วก็คล้ายๆกับบ้านเรานะครับ รับเงินรับตั๋ว ได้มาแล้วครับเป็นเหรียญคล้ายๆบ้านเรา รถไฟมาแล้วนะครับ ครับลงรถที่สถานีปาย ฉือโจวนะครับ รถไฟใต้ดินที่นี่สะดวกครับคล้ายๆฮ่องกงครับคล้ายๆ MTR ฮ่องกงครับเป็น บริษัทเดียวกันนะครับ มีภาษาอังกฤษบอกนะครับแล้วก็มีไฟบอกตามสถานีนะครับ ถ้ารู้สถานีก็ไม่หลงนะครับง่ายง่ายง่ายกว่าขึ้นรถไฟใต้ดินประเทศไทยเยอะครับ แต่จะลำบากนิดนึงตรงต้องสแกนของนะครับถ้ามาของ ตรงๆอย่างผมเนี่ยลำบากเลยเอาของขึ้นเอาของลงนี่ นะครับ คล้ายๆมอเตอร์ไซค์รับจ้างบ้านเรานะครับเห็นมีร่มนะครับเป็น จักรยานไฟฟ้ารับจ้าง นะครับ ที่นี่ใช้จักรยานไฟฟ้าส่งของ รับจ้างส่งคน สนุกดีครับคล้ายๆมอเตอร์ไซค์รับจ้าง นะฮะมาครับไปครับนี่ครับรับจ้างส่งคนครับมอเตอร์ไซค์รับจ้างบ้านเราครับแบบเดียวกัน มีศิลปะบนพื้นนะครับ มีเป็นหลงจีนนะครับ น่าจะเป็นเขียนคำอวยพรหรือบทสวด ไม่แน่ใจ ร้อนแล้วนะครับ ภาพตอนนี้ ร้อนจัดแบกกระเป๋า ใบหลัง แล้วยังลาก4 ใบนะครับตอนนี้ลากกระเป๋าด้วยเดินไกลแล้ว ไม่รู้จะถึงเมื่อไหร่นะครับ ร้อนแล้วด้วย นี่นะครับสภาพสัมภาระผมนะฮะหอบฟางมาครับยังมีที่เอวอีก1ใบ ก็มาทริปนี้ยาวๆครับก็ยอมแบกนิดนึงนะครับเพราะว่าอยู่หลายวันครับผม